จอไว้เชื่อเออนั่นแหละนั่นแหละจอไว้จอจี้เลย
อืม
เออไว้งั้นแหละคิดไว้งั้นแหละเออเออนั่นแหละ
คิดถึงเออ
จอไว้จอไว้มันยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ยังไม่ใช่ยังไม่ถูก
ถึงถึงถึง
คิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆ
คิด
จดจ่อจดจ่อจี้ซะจี้เพ่งเข้าไปนั่นแหละ นั่นแหละเออแตกเลยที่นี่แตกแล้ว
คนเก่งเว้ย อืม
อ่าจี้เพ่งวิกโอ้มันเป็นทวารมัน
คนเก่งเว้ยนะคนไม่ดื้อเว้ยอืม
อ่าจี้เพ่งวิกอ่าจี้เพ่งวิกจ่อวิก
อืม
อ่าคิดจดจ่อจี้เพ่งวิก อ่ามันผ่านแล้วผ่านแล้วเย็นแล้วหลอดเย็นแล้วจิตเย็นแล้ว
เย็นจ้อยเลยเย็นจ้อยเลย
อ่าจิตเย็นแล้ว เล็กน้อยจิตมันเย็นเร็วๆด้วย
เล่นไปตลอดนะ
พอจิตมันผ่านแล้วจิตมันจะเย็นเล็กน้อยน่ะ
เล่นไปตลอด ไป
จิตมันจะเย็นทีนี้มันจะเบาเบาสบายโล่งทีนี้มันจะรู้ภาษากว่าอายุมัน
ไป
มันจะมีความคิดความอ่านกว่ากว่าอายุคือเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุนะ กาใส่อย่างงี้เนี่ยบอกเล็กน้อยก็ได้ ถ้าเราไปบอกแบบนั้นมันก็จะไม่เข้าใจก็ให้มันจี้จี้ไปเดี๋ยวมันรู้บรรลุเองมันดอกมันไม่มีรู้จักกิเลสเหมือนเราดอก <laughs> ทีนี้มันเย็นอ่ะจิตเย็นวาบวาบเลยนะ ทีนี้จากเจ็ดวันอ่ะจิตกิเลสจะรุนแรงขึ้นหน่อยนึงระหว่างเจ็ดวันเนี่ย
ยกนะลูก
การจิตมันจะสงบขึ้นไปเรื่อยๆดอกเพิ่มไปนิดทีนิดดอกจนกว่าจะครบสามเดือนพอครบเดือนที่สามเดือนจิตจะสงบดีมาก ทำอะไรก็สงบเด้ไปทำไหนทำสวนเนี่ยพอจะวางขนาดลมนั้นปุ๊บมันสงบเลยเด้เข้าเดือนที่สามนับจากวันนี้ไปนะ แล้วบอกโยมพี่ผู้ชายเด้อ